สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Trend ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกเทรนด์ใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ นวัตกรรมและข่าวสารทางการทหารแบบทันสมัย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกจับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ LRM-88 Indra ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย มีศักยภาพสูงและแน่นอนว่ากำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการเทคโนโลยีอาวุธ LRM-88 Indra เป็นขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทผู้ผลิตอาวุธชื่อดังในยุโรป จุดเด่นสำคัญของขีปนาวุธรุ่นนี้คือความสามารถในการทำลายเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร โดยยังคงความแม่นยำในระดับที่น่าทึ่ง ด้วยเทคโนโลยีระบบนำทางรุ่นล่าสุด ที่รวมเอาทั้ง จี พี เอส และ Inertial Navigation System หรือ ไอ เอ็น เอส เข้าไว้ด้วยกันทำให้ LRM-88 Indra สามารถระบุตำแหน่งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการสกัดกั้นจากขีปนาวุธต่อต้าน ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงเป้าหมายได้สูงขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ LRM-88 Indra โดดเด่นเหนือกว่าขีปนาวุธรุ่นอื่นก็คือ ระบบขับเคลื่อนแบบ Solid Fuel Rocket ที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดทำให้สามารถเพิ่มความเร็วสูงสุดได้ถึงแมคห้าหรือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง ห้า เท่าเรียกได้ว่าทะลุทะลวงเป้าหมายได้แบบไม่ทันตั้งตัว ไม่เพียงเท่านั้น LRM-88 Indra ยังถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายประเภท ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงแบบทั่วไป หัวรบเจาะเกราะรวมถึงหัวรบแบบคลัสเตอร์ที่สามารถโจมตีเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันได้ เหมาะสำหรับการใช้งานในสถานการณ์หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ ศูนย์บัญชาการ หรือแม้แต่ฐานทัพของศัตรู สำหรับวัสดุที่ใช้ผลิตตัวขีปนาวุธผลิตจากโลหะผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงทนทานต่อแรงดันและอุณหภูมิสูง โดยวัสดุชนิดนี้ช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวขีปนาวุธลงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ส่งผลให้ระยะยิงไกลขึ้นและเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ในด้านระบบควบคุม LRM-88 Indra มาพร้อมกับระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินได้อัตโนมัติตามสภาพแวดล้อมและการคุกคามที่ตรวจพบในระหว่างทาง โดยไม่ต้องพึ่งพาการสั่งการจากภายนอกมากนัก ช่วยลดภาระของผู้ควบคุมและเพิ่มโอกาสสำเร็จของภารกิจให้สูงยิ่งขึ้น สำหรับราคาในปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธ LRM-88 Indra ถูกตั้งราคาขายอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ลูกหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อลูกครับ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควร แต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและเทคโนโลยีขั้นสูงที่บรรจุอยู่ภายในแล้ว หลายประเทศก็มองว่าคุ้มค่าและเหมาะกับการลงทุนเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันหลายประเทศในยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลางเริ่มแสดงความสนใจในการจัดหาขีปนาวุธรุ่นนี้มาเสริมกำลังทางทหาร โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถด้านป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆในอนาคต LRM-88 Indra ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางของเทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่ ที่เน้นความแม่นยำสูงความเร็วเหนือเสียงและความอัจฉริยะของระบบควบคุมถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการเทคโนโลยีการป้องกันประเทศอย่างแท้จริงครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรืออยากแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นนี้ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธหรือยานยนต์แบบไหนเพิ่มเติม ก็บอกกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Auto Trend ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ